สาธุไงแนะไงเจียบ้านดอนวิเลียละออกยมสมกราบบุม และลึกลึกดอนกุนครูบาอาจารย์บ้านอ้อยวิชาขยมโม ราตเนียบอนบรมัยคุณเปรียพุทธเปรียทันเปรียทรงบิดอนมารดาครูบาอาจารย์ตีวบุตรตีวดาเตียงหลาย โกนเจ้าเลือกได้สมกราบวันเตียระลึกดึกดอนปินางราชินีเขมรใต้ โกนเจ้าทรงกราบวันเตียอัญเชิญบนบรมัยธิดาราชินีเขมรใต้เปนางพระศรีวสุนธรา โนสถิตสถานกนองวิมานแดนใดสมอันจืนจูนโมเบิกพระทอและในอ้อยปรวนเจ้าภาพบานสำเร็จสมจิตปรารถนา กุนเจ้าเลือกในสมอันจืนมนเบยลูกรูบาอาจารย์ขยมสมอันจืนตีวบุตรตีวดา ยมสมอันจืนตองออกเทพพระยดาแดนประเด็จเนากนองช่องจกามาประจรสวรรค์กนองการประพุทธกนอนรูปโสมหาพรหมตีต้องเทพเรเจ้า แดนประเด็จเนาตามปริประนมกนองอากาศวิมานมาศบนเทียนทองเกราะแก้วเมืองหลวง เปรียนกัวตรุธมตามประเตียกระดวมกรบสแมงตองออกเปียพรูมเจ้าที่ คนทันยักษาพระยาเนียกยมสมอันจืนตีบบุตรตีบดาไม่นางฟ้านางสวรรค์ ขยมสมอันจืนพระนางพระศรีวสุนธราขยมสมอันจืนคุณครูบาอาจารย์โนสถิตสถานนครวัดนครธม ปราสาทหินพนมรุ้งปราสาทหินพิมายเสียมเรียบ โนสถิตสถานนครกัมพูเชียโนสถิตสถานกนองวิมานแดนใดอ้อยเรียงโจรโมวิลินิในแนะ ต้องออกประรวมกรุบปริอองพองเมื่อเซินพุทธบริษัทอย่างหลาย บ้านเลิกละอ้อยามเจียยมสมอ่านจืนโบสดับพิธีการเปิดปะทอละใน พรมเปรียงคณีตองออกเมื่อเซินเนี่ยประเสริฐยอดยิ่งเจียงมนุษย์ตีวดา ยมสมอ่านจืนตองออกอ้อยโมประจุบจุมจุยพรมเปรียงคณีกน้องเครียพิธีบูเจียคุณครูบาอาจารย์ โมเว้ยมนเด คุณครูบาอาจารย์พี่นางราชินีกเมนใต้ ยมสมกราบอัญเชิญคุณครูบาอาจารย์ ธิดาราชินีเขมรใต้บอนบรมัยพระพี่นางครูจารย์ปลายเขมรขแม่ครูทมครูตูดโนสถิตสถานกนองวิมานแดนใดโกนเจ้าเลือกใดวันเตียสมกราบบูเจีย เลือกได้แต่เลือกเกษาละรึกดึกดอนคุณอาจารย์บ้านอ้อยวิชาโม ไงแนะจะเบิกปะทอรณีอ้อยปรวนเจ้าภาพเมียนพระเมียนบาน รัวซีเมียนเกิดกำเนิดเกิดบานเกิดพระบานพระเกิดเมียบานเมีย เตราเผาปลอดภัยอันตรายก็ไม่เมียนทรัพย์สมบัติทอรหีดมนเว้ยครูบาอาจารย์โมเว้ยครูเว้ยโมเว้ยครูเว้ย อัปสราบอบี้กลอง
ขอบารมี ธิดาราชินีเขมรใต้ บารมี แห่งแม่เบียนนักขชี ในเนในเจีย มีเลียละออง สมกราบอัญจืนเปียนอง ธรณีจูนมวยอ้อยดอน เคยยมมือ ลึกใดประนมดโน ลือ เนื้อเกษา เคยยมมือ ลึกใดประนมดโน ลือ เนื้อเกษา อัน เจน ครูบา กราบวันทา เมราชินีเง สมอันเจิญ ลูกรูบา ลูกกราบวันทา เมราชินี
កូនចៅសុំក្រាបបង្គំថវត្តថ្វាយ មានទាំងបាយរៀកមានទាំងបាយស្រី មានទាំងគ្រឿងបូជាម៉ែវើយនៅឯណា ខ្ញុំសូមក្រាបអញ្ជើញមកជួយបើកបធរណៃ ឲ្យព្រួនកូនចៅមានសុខមានសណកមានសបាយមានស្រូន គ្រូវើយម៉ែវើយជូនមក ជួយមេត្តារក្សាកូនចៅ ជួយមេត្តារក្សាเจ้าภาพ ไม่เอาបងប្អូនគ្រប់គ្នា
ลูกร้อง ขอพรมารดา เชิญแม่มา เปิดธรณี ลูกร้อง ขอพรปราณี แม่ราชินี เขมรตาย จึงร้องเชิญ เมตตาบินาคชีเมตตา เปิดธรณี ขอพระพร ประเทวี แม่บินาคชี เสด็จมา จึงเชิญ แม่ธรณี ขอบารมี แม่จ๋า จึงร้อง อัญเชิญเทวี บีนัก ขัตที แม่จ๋า โลกเชิญ ประมาณดา เสด็จลงมา สู่ดังพิธี โลกเชิญ องค์ราณี บีนาคที แม่จ้า
เรียบเรียง สำเนียงเขมร ถวายบทเพลง อับโสนสดาน เรียบเรียง สำเนียงเขมร ถวายบทเพลง อับโสนสราน ขอเชิญ แม่ ธิดา ราชินีเมนใต้ แม่มาเล อัญเชิญพระแม่ ธรณี แม่จา พระศรีวสุนธรา กราบขอพรแม่จง มาช่วย แม่จงมาอำนวย อวยพร ในพิธี ขอ พร แม่ธรณี แม่จงมา อวยพรให้ ให้ เจ้าภาพสุขกายสบายใจ เจริญรุ่งเรืองวัฒนา ให้ร่ำรวย แม่ธรณีชิเมตตา นบนอบวันทา ขอพร
ฤกษ์งาม ยามดี มาเปิดธรณี เถิดมารดา ฤกษ์งาม ยามดี ขอบารมี แม่มารดา แม่ จง ได้เมตตา กราบวันทาขอพร เริกงาม ยามดี ขอบารมี แม่ จ้า
ด้วยอำนาจบุญบารมี พระศรีวสุนธราอีกองค์พระมารดามีนัตคชีพระเทวีแห่งสวรรค์ ขอกราบบรรทาไปถึงแม่ราชินีเขมรใต้แม่ธิดาราชินีเขมรใต้ครูบาอาจารย์ พระประองค์ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอบุญบารมีพระแม่เจ้าจงมาเบิกเปิดพิธี และช่วยอำนวยอวยพรชัย ในการบัดนี้ โอมเพิกมหาเพิกโอมเบิกมหาเบิกข้าจะเปิดพระธรณี ขอสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลจงบังเกิดเปิดให้ ในสถานที่นี้จงมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรขอพระแม่ธรณีจงกำจัดออกไปเสียให้สิ้น ให้เหลือไว้แต่พรอันเป็นมหามงคลจงบังเกิด แด่คุณชานนท์พร้อมครอบครัวในคณะศิษยาสานุศิษย์ นี่การบัดนี้ ด้วยอำนาจแห่งพระนางพระศรีวสุนธรา ด้วยอำนาจแห่งพระแม่ธิดาราชินีเขมรใต้ สิทธิประทานพรณบัดนี้ เถิด พระ เจ้าข้า โอม ธรณีนางมาตาประสิทธิ โอมธรณีนางมาตาประสิทธิ โอมธรณีนางมาตาประสิทธิขอพระเทวีแห่งสวรรค์ พระแม่เจ้า อวตารประทานพร ในการบัดนี้ เถิด พระเจ้าค่ะโอมมาตาเสมาตาเสมาตา ข้าแต่พระมารดาพระศรีพระสุนทราพระแม่ธรณีพระแม่มีนคาเช ธิดาราชินีเขมรใต้จงเปิดเปิด เปิดณการบัดนี้ ให้เจ้าภาพได้รับพรเป็นมหามงคลเจริญรุ่งเรืองในโชคลาภอำนาจวาสนาบารมี ทรัพย์สมบัติเงินทองของพระแม่จงนำขึ้นมาเปิดณการบัดนี้เถิดพระเจ้าค่ะ เชิญ
แม่ฮาทจ้า